สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากที่จะติดตามข่าวของคุณฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัดพิทักษ์กุลอีกสักหนึ่งวันนะครับเพราะว่า วันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยผมแอบเข้าไปดูใน Facebook ของคุณสุทธิพงษ์ทัดพิทักษ์กุลหรือคุณฮาร์ทเนี่ยปรากฏว่าได้โพสต์รัวๆเลยครับมีทั้งคลิปที่พูดคุยกับเพื่อนบ้างแล้วก็มีการโพสต์ข้อความ ซึ่งท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วนะครับว่าคุณฮาร์ทเนี่ย โดนฟ้องแล้วครับเอาผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ นักร้องดังฮาร์ทสุทธิพงษ์โพสต์เฟซบุ๊กถึงพลเอกประยุทธ์ ถามย้อนนายกฟ้องเอาผิดประชาชนมีที่ไหน หลังทนายความดำเนินคดีกรณีโพสต์เข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ ภาพหลังจากที่นายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และทนายความของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แจ้งจับนักร้องดังฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัดพิทักษ์กุลตามความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ โดยอ้างว่าโพสต์ของฮาร์ททางเฟซบุ๊กสุทธิพงษ์ฮาร์ททัดพิทักษ์กุล ที่ตำหนิการผูกขาดวัคซีนโควิด อาจทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นายอภิวัฒน์บอกว่าโพสต์ของสุทธิพงษ์แม้มีการเขียนว่าคัดลอกข้อความจากบุคคลอื่นมาอีกต่อหนึ่ง แต่เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าหลายโพสต์หลายข้อความทั้งของต้นทางและของนายสุทธิพงษ์เองที่ระบุว่าเจ้านายนั้นเข้าข่ายมีเจตนาทำให้คนเข้าใจผิดพาดพิงไปถึงสถาบัน ล่าสุดฮาร์ทสุทธิพงษ์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าวสั้นๆว่า มีที่ไหนนายกฟ้องประชาชน โดยมีประชาชนและแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก เท่าที่ผมได้ติดตาม เฟซบุ๊ก ของคุณฮาร์ทมาโดยตลอดนะครับก็พบว่าคุณฮาร์ทเป็นคนดีคนหนึ่งเลยครับแล้วก็มีความคิดที่ก้าวไกล ข้อเสนอแนะหลายๆอย่างที่คุณฮาร์ทได้นำเสนอหรือโพสต์ใน Facebook นั้นบางทีถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็เป็นประโยชน์ครับจะเสนอแนะให้นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีได้คิดแต่ที่ไม่เห็นด้วยก็คือว่าคุณฮาร์ทเนี่ยไปโพสต์พาดพิงถึงสถาบันถ้าคุณฮาร์ทไม่โพสต์พาดพิงถึงสถาบันเนี่ยผมเชื่อว่า คุณฮาร์ทก็จะเป็นขวัญใจของคนที่ไม่ชอบลุงตู่แต่รักสถาบันเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในจำนวนคลิปที่คุณฮาร์ทได้โพสต์ใน Facebook ที่ได้พูดคุยกับเพื่อน ที่เดินทางไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วไปเพื่อที่จะฉีดวัคซีน และก็ได้รับการฉีดด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้เนี่ยรีบหาข้อมูลนะครับว่าที่คุณฮาร์ทโพสต์ว่าใครก็ได้ที่ไปจังหวัดบุรีรัมย์แล้วเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้เนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่า
ผมคนหนึ่งชื่อกลาง จะวานเขาช่วยผมทำงานอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเสียง ปรากฏว่ากลางบอกผมไม่อยู่กรุงเทพครับผมมาบุรีรัมย์มากับภรรยาผมก็ถามว่าอ้าวกลางไปทำไมเขาบอกผมมาฉีดวัคซีนครับ ที่บุรีรัมย์นี้เขามีบริการฉีดให้ประชาชน ที่สนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์คงจะเป็นของช้างนะฮะสนามแข่งช้าง มีคนมาฉีดวันหนึ่งเป็นพัน เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นโดยอาศัยที่ว่าเป็นเขยบุรีรัมย์อันนี้ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดนะว่าเขาเปิดให้ฉีด ทั่วไปหรือเปล่าหรือเฉพาะคนบุรีรัมย์ anyway สรุปก็คือกลางเนี่ย ได้ไปที่สนามนี้ แล้วก็ได้ลงทะเบียน ก็ทำเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะหมายถึงว่ากรอกเขาบอกว่าขณะที่กรอกอยู่ไม่ถึงสองหรือสามคำถามเนี่ยก็ถูกเรียกให้ไปนั่งรอ นะฮะรออีกสักพักหนึ่งเขาก็จะถูกเรียกไปตรวจความดันซักประวัติ แล้วก็จากนั้นก็ มีการมอบยาวัคซีนให้คือแต่ละคนใครฉีดเนี่ยให้ถือยาของตัวเองแล้วก็เข้าไปในบูธแล้วก็จะมีพยาบาลมาฉีด ในความรู้สึกผมนะกลางไม่ได้พูดแต่ถ้าความรู้สึกผมรู้สึกว่าเขา เปิดให้ฉีดโดยทั่วไปไม่ได้ไม่ได้กีดกันว่า ต้องเป็นคนพื้นที่หรือไม่คือที่กรุงเทพเนี่ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาก็พยายามจะไปฉีดแต่ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยเขาไปมาสองที่นะฮะพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าถูกกีดกัน เพราะว่าไม่เข้าไม่เข้าข่ายไม่เข้าข่าย รู้สึกเขาจะมีแบบเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานบุคลากรหรือคนในพื้นที่อะไรทำนองนี้นะฮะก็เผื่อข้อมูลนี้มันจะช่วยเหลือใครบางคน ที่ อยากฉีดผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผมก็อยากจะมีภูมิคุ้มกัน เพียงแต่ว่าในส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าเลือกได้ก็อยากเลือก
และอีกเรื่องหนึ่งครับที่คุณฮาร์ทได้โพสต์คุยกับเพื่อนเรื่องของการจัดซื้อวัคซีน โดยจัดเช่าเครื่องบินเหมาลำจัมโบ้เจ็ตเจ็ดสี่เจ็ดลำใหญ่ๆโตๆ เพื่อที่ไปซื้อวัคซีนที่ต่างประเทศที่ประชาชนอยากจะฉีดเนี่ย บรรทุกในเครื่องบินลำนั้นเนี่ยเป็นล้านล้านโดสเนี่ย ทำไมถึงไม่ทำ
ลองคิดดูสิ เครื่องบินโบอิ้งจัมโบ้เจ็ตลำใหญ่ๆสักลำหนึ่งอะ ถ้ามันบรรจุวัคซีนเนี่ยซึ่งหลอดมันนิดเดียวอะ มันน่าจะได้สัก สองสาม ล้านโดสนะ แล้วบินมาแป๊บเดียวฮัทเคยสั่งของ ดี เอช แอล จากอเมริกาไหม มันแป๊บเดียวมันก็มาถึงเลย overnight ทำไมมันทำไม่ได้
ก็ต้องบอกคุณฮาร์ทเลยนะครับว่า แม้กระทั่งคนที่มีสติปัญญาไม่มากอย่างผมเนี่ยก็เข้าใจครับว่าขณะนี้เรื่องของวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องของสถานการณ์วิกฤตและพิเศษจริงๆ ที่บริษัทผลิตวัคซีน จะจำหน่ายให้แก่รัฐบาลเท่านั้นไม่ได้จำหน่ายในศูนย์การค้าหรือในร้านสะดวกซื้อเหมือนที่คุณฮาร์ทคิดว่าถ้าบินไปที่อเมริกาแล้วก็ไปช้อปปิ้งวัคซีน เอามาเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ขนขึ้นจัมโบ้เจ็ต แล้วก็บินกลับมาประเทศไทยแล้วก็มาฉีดให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับไม่ทราบว่าคุณฮาร์ทกับเพื่อนเนี่ยทำไมถึงไม่เข้าใจในเรื่องที่มันง่ายๆอย่างนี้ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณฮาร์ทนะครับ ถ้าไม่พาดพิงสถาบันเสนอแนะในเรื่องที่ดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาล ผมเชื่อว่าพวกเราฟังรัฐบาลก็ฟัง และก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคต Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ